สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมได้ปรึกษากับพี่พัชนีแล้ว วันนี้จะขอพูดในสิ่งที่พี่พัชนีไม่ค่อยชอบที่จะพูดนะฮะ
อืม
แต่ก็เป็นเรื่องที่หลาย ๆ ท่านแบบว่ามันคันหัวใจอยู่เสมอ
อืม
นะครับ มันก็คือเรื่องของคู่ครอง
อืม
นะฮะ
คือพี่ดูได้ทั้งหมดแหละ แต่ว่าคนที่เรื่องคู่ครองเนี่ย
อืม ครับ
คือบางทีเนี่ยทายไปแล้วเนี่ย คู่ครองหรือความรักที่เขาไปคบอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีปัญหา พี่ก็ต้องเล่าให้จริง
อืม
ให้ไปให้เขารู้ความจริง
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ไม่พอใจ เขาก็อยากจะได้ให้พูดให้ดีให้ดี พี่บอกพี่พูดไม่ได้ พี่ต้องพูดความจริง
ที่ที่ที่ในไม่กี่วันมานี้ก็เจอใช่ไหมมาเออ
ก็เจอจะให้พูดให้ดีให้ได้ แล้วบางคนก็มีสามีแล้ว
<laughs> เออ
สามีหนูเป็นยังไง
เออ
บอกโอเคนะ
เออ
ผู้ชายเนี่ยคุณก็มีลูกมีเต้าด้วยกันแล้ว ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะ
เออ อืม
แล้วเขาเป็นยังไงล่ะ
อืม
อาจารย์เขามีเมียน้อยมา พี่ไม่ได้ไปนั่งเฝ้าเขานี่พี่จะรู้ เขาบอกอาจารย์ต้องรู้ทำไมไม่บอกหนู
เออ
นี่คุณอัดเทปนะ แล้วฉันไปพูดถึงบุคคลที่สามเนี่ยเขาฟ้องพี่ได้นะ
เออ อ๋อเออ
อ่า ฉะนั้นเขาไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกันนะ พี่ไม่ขอพูดอาจารย์ต้องพูดสิ
เออ เออ
เออ
เออ
ออกข้างนอกเลยคืนเงิน อ่าไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
อืม
เดี๋ยวดูเรื่องธุรกิจอะพอดูดู อาจารย์แฟนหนูไป เอ๊ะบอกไปแล้ว
อื
คุณก็อดทนชั่วระยะเวลาหนึ่ง
ม เออ
คนเป็นแม่ก็ต้องมีความอดทน
อืม
พี่จะไปบอกสามีคุณมันเลวมันอะไรเลิกกับมันเลยได้เหรอ มันก็บาปด้วย
อืม ครับ แล้วพี่พี่วินีก็จะบอกแค่เป็นทางเลือก
นะคะ
แล้วก็พยายามชี้ให้มันเป็นทางทางที่ทำให้
ค่ะ อ่า เราก็จะเอาจุดดีของแฟนเขาเข้ามา มันจังหวะระยะเวลาหนึ่ง
เอ่อ อืม
นะคะเท่านั้นเอง
นะชี ชีวิตคู่มันมีได้หลากหลายนะฮะ
ใช่ค่ะ
บางทีมันก็อาจจะมี เอ่อ
แล้วเขาไม่ได้มาดูลายมือกับเรา เราจะไปพูดเขาไม่ได้ ถ้าเขามานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ไหม
ถ้าเขามานั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย พี่ก็จะพูดเลย
อืม
ให้รู้เลย เพราะเขาเข้ามาดูด้วยนะยิ่งสมมติว่าถ้าจะแต่งงานกัน
อืม ครับ
นะ เนี่ยสองคนเข้ามาเลยเขายินดีเราก็จะบอกว่าคนนี้นิสัยอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
คนนี้นิสัยอย่างนี้นะ สองคนเธอรับกันได้ไหมว่าเขานิสัยอย่างนี้ แล้วเมื่ออายุเขาตรงเนี้ยเขาจะมีผู้หญิงเข้ามานะ
เออ
เออ เธอก็ต้องอดทนนะตรงนี้ เอานี่พูดซะเลย
โอ้ดีนะ อย่างนี้ อย่างนี้ดีนะ
อ่า
มัน มัน มันคือว่าการ
อ่า อ่า
การยอม
เอาแล้วเขายินยอมพร้อมใจไงเราก็พูดได้
ยอมรับกันก่อน รู้ข้อดีข้อเสีย
ใช่
ซึ่งบางทีแบบว่ากว่าจะเรียนรู้กันเนี่ยมันทีนี้เรามาเรียนรู้กันก่อน
ใช่ อืม อ่า
นะฮะ แล้วก็ปรับจูนกันไหวไหม
ใช่ ใช่ แล้วก็
ส่วนมากก็จูนกันไหว พอจะแต่งอะไรมันไงก็จูนกันไหว แต่เรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าในจังหวะตรงนั้น
ใช่
เราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้อย่างนี้ดีนะ
ใช่ใช่ บางทีเข้ามาเราก็บอกว่าผู้ชายคนเนี้ย เธอเนี่ยเจ้าชู้นะ ต่อไปผู้หญิงเยอะ ยังไงเธอต้องกลับบ้านให้ถูกนะ
เออ
เอาอย่างนี้สิ
เออ
นะ เขาเป็นคนมีความ ผู้ชายคนเนี้ยเขามีความรับผิดชอบครอบครัว
ครับ ครับ
เอาสัญญากันไหมว่ามีลูก เธอจะต้องการมีกี่คน
เออ
อ่า ผู้ชายป้าถามจะมีกี่คน
ครับ
ก็สักสามคนครับ อ่า สามคนได้
เออ
เธอให้สัญญาเขาสิ ก่อนแต่งว่าถ้ามีสามคนแล้วเธอจะไปทำหมัน
อื
อ่าเอาตกลงไหมเพราะทำไมต้องทำอีกหน่อยเธอเจ้าชู้
ม อืม
อ่าให้ถ้าเขามาดูอย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยกันเลย
เออ ครับคุยกันอย่างนั้นเลยนะ
เออตอนนี้จุดเสียเขาตรงนี้จุดดีแต่จุดดีเขาเป็นคนขยันทำมาหากินนะ
อืมอืมอืม
เออ
เอาละครับงั้นชัดเจนเลยฮะ
ค่ะ
วันท่านผู้ชมไม่ไม่ต้องกังวลแหมจะจะมาคุยเรื่องคู่ครองอะไรอย่างนี้กับพี่พัชนีแล้วพี่พัชนีจะไม่พูดเลยนะฮะเพียงแต่ว่า
คือพูดค่ะแต่พูดว่าเออแฟนคุณถ้าพูดเรื่องธุรกิจของแฟนน่ะ
อ่า ครับ
นะถ้า มองว่าถ้าตัวคุณเป็นแม่บ้านเราก็จะมองรู้ว่าธุรกิจแฟนเป็นไงก็ดูที่ตัวเขา
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าทำทั้งคู่เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าแฟนคุณจะเป็นไงต้องเอามือแฟนมาดูด้วยแต่ถ้าแฟนไปมีเมียน้อยไหมจะนำเรื่องเสียใจอะไรมาให้จะให้พี่บอก
อืม ครับ
โอ้โหมันไม่ได้อะนะคะคือเรื่องนี้พี่ไม่อยากไปยุ่งไม่เกี่ยวกับบุคคลที่สามเพราะเขาไม่มานั่งดูด้วย
ครับ อ่า ครับ อืมนะครับอ่านะครับชัดเจนนะฮะ
ใช่ไหมฮะเออ ถ้าคุณอยากจะดูพี่มาคุยเรื่องธุรกิจพี่จะพูดไม่อั้นเลย
ครับ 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 แล้วเพื่อเป็นสบโอกาสผมนะครับผมก็หยิบจากหนังสือเล่มนี้นะฮะสุดยอดของหนังสือนี้นะฮะ
ค่ะ เล่มสอง
นะครับซึ่งก็ ยังไม่ปล่อยยังไม่สำเร็จเรียบร้อยสักทีนะฮะ
อ๋อสำเร็จแล้วค่ะอันนี้จบไปแล้วมีชุดหนึ่งเรียบแล้วสมบูรณ์แบบแล้ว
ไม่หมายถึงว่าที่มีเสียงนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
คือตอนนี้หนังสือที่ท่านซื้อไปเนี่ยนะคะจะเป็นสองร้อยลายมือเล่ม
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยลายมือเล่มสองร้อยลายมือแล้วซีดีอีกแปดแผ่น
ครับ อืม
ไอ้นี่เป็นบอกได้เลยว่าเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ อ่า
นะคะแต่ที่จะทำเพิ่มเนี่ย
นี่แหละครับ
คือมันก็จะอธิบายในสองร้อยหน้าเนี่ย
อืม
เป็นเสียงพี่เลย
ครับ
นะและพร้อมกับเอาหนังสือเนี่ยขึ้นมาอธิบายชี้เป็นจุดๆๆๆนะคะก็จะเป็นซีดีอีกประมาณไม่รู้หนูแมวจะทำได้หลายหกแผ่นเจ็ดแผ่นอะไรประมาณนั้น
ครับ ครับครับ ก็เรียกว่า
ค่ะ
ท่านท่านมีเวลา
อืม
คือเวลาของเดี๋ยวนี้ทางทางโลกโซเชียลนี่นะบางทีเราไม่ต้องโทรมาหาก็ได้
ค่ะ
ฝากข้อความใช่ไหมแม่ส่งข้อความมาถามได้ถามความคืบหน้านะฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วปุ๊บท่านจะได้เรียกว่า สมใจอยากนะฮะเพราะว่า
ค่ะแล้วต่อไปก็จะส่งต่างประเทศได้ใช่ไหมแมว
ครับคือคือไม่ต้องกลัวมันมันจะหมดนะฮะเพราะว่ามันไม่หมดแน่
อ่า แล้ว อีกหน่อยจะส่งต่างประเทศแล้วก็น่าจะเป็นอีบุ๊กเป็นอะไรไปได้
ฮะ ท่าน รู้เร็วมากขึ้นเมื่อไหร่ภูมิปัญญาตรงนี้ก็จะถ่ายทอดซึมซับเข้ามาสู่ตัวท่าน
แต่คุณเก่งรู้ไหมหนังสือกับซีดีเนี่ยที่ขายเนี่ยพี่ไม่ได้เอาเคยเคยเอาเงินมาใช้ส่วนตัวเลยนะ
ฮะ ครับ ครับ
โอนเข้าบัญชีลุงหมดเพื่อไปจ่ายหมา
อืม
หมาเนี่ยยี่สิบสี่ตัวโอ้โหค่าคนเลี้ยงก็เดือนละหมื่นแล้ว
ครับ ครับ
นะค่ายากินบาเวกโต้
ครับ
ทุกตัวเดี๋ยวตัวนั้นไม่สบายทีก็เป็นหมื่นๆเนี่ยไม่ยังไม่ค่อยจะพอเลย
ครับ อืม อืม
ค่าหนังสือเนี่ยให้น้องหมาทั้งนั้น
อืมใช่ใช่อันนี้
บางทีบางตัวไปผ่าตัดทีสองสามหมื่น
ใช่อ่านะฮะ
แต่เลี้ยงแล้วเราก็รักเหมือนลูก
ครับ
นะคะ
ครับ
อืม
เอาละนั่นก็เรื่องของหมานะฮะแต่นี่จะมาเรื่องของคนแล้วก็เป็นคู่ครอง
ค่ะ อืม อืม
ผมก็ถือโอกาสนะฮะในเมื่อพี่พัชนีอนุญาตให้พูดเรื่องคู่ครองแล้ว
อืม
ขอเสนอเป็นสอง สอง สองแผ่นเลยนี่เอาเป็นแพ็คคู่เลย
อ่ะได้ได้ ค่ะได้
แผ่นหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เจอนะฮะแผ่นนี้อยู่ในหนังสือชุดนี้นะฮะ แผ่นหนึ่งจะพูดถึงคู่ครองที่ไม่หล่อแล้วก็แหมมันก็พึ่งไม่ค่อยได้เลยนะฮะ
อืมค่ะ
อีกแผ่นหนึ่งเปรียบเทียบกันเลยแม่หล่อแฟนหล่อ
อืม
แล้วก็มันช่วยทำมาหากินอีกเอาเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะฮะ
อืม ค่ะอ่าได้
เพราะฉะนั้นก็ ใครที่นั่งดูอยู่กับแฟนซึ่งกำลังจีบ
ยกมือซ้ายขึ้นมาดู
นะฮะนั่งดูกันเลยดูกันสดจะตีกันเล้าฉายกันก็อีกรอบนี้ <laughs> นะใครที่จีบกันอยู่หรือใครยังไงแล้วแต่เอ้า
อ่ะโอเค
ตามเวรตามกรรมกันแล้วครับท่านผู้ชมดูกัน
อ่ะนะคะอ่ะดู
ต้องดูที่มือไหนมือซ้ายใช่ไหม
อ่ะเรื่องคู่ครองมือซ้าย
ทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ
อ่าเอา
นะคะ
อย่าตีกันนะครับถ้าเกิดว่า
เอ่
<laughs>
ออ่ะนะคะ ถ้าจะดูความหล่อหรือบุคลิกของคู่ของเราไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของฝ่ามือจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอา ครับ
ให้ดูเส้นแรกที่ติดกับเส้นชีวิต
อันนี้เขาเรียกอยู่เนินอังคารอะไรนะ
อ่าเนินอังคารต่ำ
เนินอังคารต่ำนะฮะ
นะคะ
มือซ้าย
หมายเลขหนึ่งคู่ครองไม่หล่อ
เส้นคู่ครองสั้นจุดจู
อ่า คู่ครองพึ่งไม่ได้
พึ่งไม่ได้อีกต่างหากดูยังไงเป็นยังไงฮะเอาดูกัน
อ่ามาดูมาดูนะ เอ่อ เส้นเนี่ย เล็กนิดเดียวสั้น
อันนี้เส้นตรงนี้เองเส้นนี้
อ่าเส้นนี้สั้นนิดเดียว
ครับ
ก็อ่านว่าคู่ครองไม่หล่อหรือบุคลิกไม่ดี
ที่มันงอกมาจากเส้นชีวิตใช่ไหมฮะ
อ่ามีอยู่นิดนึงโอเค อ่านั่นแหละก็ถือว่าคู่ครองบุคลิกไม่ดีหรืออ่านว่าดีน้อยหน่อย
มันสั้นจุจู่เลยนะตัวนี้
อ่าก็ถือว่าธรรมดาไปก็แล้วกันอาจจะไปว่าเขา
ครับแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าไอ้คู่เส้นนี้กับเส้นอีกเส้นที่อยู่ข้างๆนะฮะมันไม่คนไหนเป็นเส้นคู่ครอง
ให้นับเส้นแรกที่ติดเส้นชีวิต
เส้นแรก เส้นแรกที่ติดจากเส้นชีวิตเส้นชีวิตก็คือเส้นที่มันก็โค้งลงมายาวๆนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นในลักษณะนี้
เส้นแรกนะฮะ
อ่าเส้นแรกที่ติดเส้นชีวิต
อ๋อแล้วก็
แล้วบางคนบอกว่ามีตั้งหลายเส้นเส้นนี้ต้องขาดก่อน
เออนั่นเลย อ่า
นะคะถึงจะไปเจอเส้นอื่นบางคนมีเยอะก็ไม่แต่งงานเลยก็ได้เลือกมาก
มัน อ๋อ อ๋อมันจะนับเป็นเส้นๆไปนะฮะ
นะคะ อ่ารับเส้นแรก
ถ้าเส้นแรกจบถึงจะไปเส้นสอง
ใช่ค่ะแล้วก็ดูจุดตรงกลางนี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ฉะนั้นนอกจากเส้นสั้นแล้ว
ครับ
เราก็ยังมองว่ายังไปเป็นเนื้อเดียวอยู่กับเส้นชีวิต
มันไปห้อยแบบ
ไปห้อยกับเส้นชีวิตฉะนั้นเจ้าของฝ่ามือจะต้องเป็นคนดูแลเรื่องการเงินการทองในครอบครัว
ถ้าเจ้าของมือเป็นผู้ชายก็จะได้แฟนผู้ผู้หญิงที่ที่มาเขาเรียกอะไร
อ่า เจ้าของฝ่ามือต้องเป็นผู้นำ
เอ่อผู้ผู้ถ้าเป็นถ้าเจ้าของฝ่ามือเป็นผู้ชายก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเป็นเจ้าของฝ่ามือเป็นผู้หญิงขึ้นมา
อ่า ค่ะ
สวยแล้วครับท่าน
ค่ะ
<laughs> ผู้ชาย
ก็จะต้องก็จะต้องเป็นผู้นำ
ผู้ชายมาเกาะหรือไงฮะอันนี้ไม่ใช่เกาะใช่ไหม
ก็ยังไม่ก่ออ่านว่าเขาจะยกค่าใช้จ่ายทั้งหลายแหล่ ให้กับคนที่เป็นเจ้าของฝ่ามือ
อ๋อ ก็ดีสิเนาะเขาให้เขายกให้ใช่ไหม เขาให้เราดูแล
คือเขาให้ต้องดูแลน่ะดูแลในลักษณะบางทีไม่พอเจ้าของฝ่ามือก็ต้องจ่ายไม่ต้องใครเอามือพี่ก็ได้ ดูไหมล่ะ
<laughs> ฮะ
ดูไหมล่ะ มือพี่นี่แหละ
เดี๋ยวที่บ้านจะ
อ๋อไม่สนใจเขาไม่เคยมาดูรายการหรอก
นะครับ ฮะ
ค่ะ
ดูให้ให้ให้ผู้ชมดูใช่ไหม
ใช่
อ้าวให้ดูหน่อยเอาดูหน่อย
อามา จะชัดหรือเปล่า
ไหนไหนก็เป็นวิทยาทานแล้วนะฮะ
เขาไม่มาสนใจพี่หรอก
คือมันมันเป็นตรงตามศาสตร์เลยใช่ไหม
ก็ลองดู
ไอ้ที่ว่าติ่งติ่งนี่ใช่ไหม
มันจะชัดไหม
เออนี่ไงอ๋อนี่ไงเส้นแรกเส้นแรกที่อยู่อันนี้มือซ้ายนะฮะ เส้นแรกท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะ ที่อยู่กับเส้นชีวิตใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แวบๆนี่ฮะเส้นนั้นนะฮะเล็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่
เส้นนั้นแหละฮะ อ่า
เส้นนี้ ห้อยอยู่เส้นชีวิตแล้วก็สั้น
อ๋อ
เห็นไหมฮะ เข้าใจไหม
อืมครับ
แต่นี่พี่ทาแป้งก็เลยขาว
อืมเห็นเห็นนะฮะอันนี้ตรงตามศาสตร์เลยนะ
อ่ะพี่พี่ พี่พี่เขียนให้ดูดีกว่า
ตามศาสตร์เลยนะฮะอันนี้ตามศาสตร์เลย
พี่เขียนให้ดูนะเป็นเส้นนี้
ครับอืม
อ่ะดูใหม่
ครับ อืม
เห็นไหมห้อย
อืมครับ นี่ฮะชัดเจนเอาแล้วแล้วอย่างนี้ตอนที่ ตอนที่รักกันคบกันพี่ปีตอนนั้นรู้ศาสตร์ทางลายมือยัง
รู้แล้ว แต่ยังไม่ได้เชี่ยวชาญถึงขนาดนี้
อ๋อ
ยังไงเราก็รู้ว่าถ้าเราแต่งงานเราต้องเป็นผู้นำเพราะเขากินเงินเดือน
ถ้าสมมุติว่าพี่ปณีเชี่ยวชาญ
อืม
ยังจะยังจะเอาไหมคนนี้หรือว่ายังไง
เขาทำตัวน่าสงสารมันตื้อมาก <laughs> ตื้อมาแปดปี
คือบางทีก็ยากนะบางทีบางทีต่อให้รู้อยู่แล้วทางศาสตร์นี้นะฮะ
<laughs> ตวาดยังไงก็ยิ้ม ตวาดยังไงก็ยิ้มโอ้ตอนนั้นเมื่อก่อนนี่แบงค์
ใจ
ตอนนั้นหนุ่มแบงค์กรุงเทพนะเขาทำแบงค์แบงค์กรุงเทพเป็นหัวหน้านะเงินเดือน
เออ smart นี่ตอนนั้น
อ่าโอ้โหแบงค์กรุงเทพนี่ดังโบนัสสี่เดือน
ครับแฟนก็เป็นถึงหนุ่มแบงค์นะ
อ๋อแบงค์กรุงเทพ
อ๋อแบงค์เทพยิ่งหืม
สมัยก่อนแบงค์กรุงเทพเออแบงค์กรุงเทพนี่ถือว่าโบนัสสี่เดือน
นั่นนี่ก็น่าจะ smart แล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันมันเส้นมันไม่ยาวอ่ะ
คือ
มันน่าจะยาวหน่อยวะ
คือคำว่าถ้าขนาดนี้เส้นอย่างนี้ถือว่าธรรมดา
ของของแบบของ ของพี่วัชนีเออ
อ่าธรรมดาเขาไม่ได้แหมโอ้โหมาดนักธุรกิจอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
เขาเป็นคนทำเงินเดือนก็ระดับหัวหน้าสมัย
อืม แต่แต่ใจพี่พี่วัชนีอ่อนเลยนะทั้งที่
อ๋ออ่อนที่มันตื้อ
เขาซื้อ
ตื้อ
ทั้งที่จริงๆนะท่านผู้ชมก็จะทราบนะพี่พัชนีเป็นคนที่ขาลุยมาก
อืม
แต่พอแต่ก็อ่อนจะยวบเมื่อเจอลูกตื้อของหนุ่มแบงก์กรุงเทพ
ตื้อมาแปดปีว่าอะไรก็เงียบ
โอ้แบงก์ก็แปดปีก็โอ้ก็
เออซื้อของมาบอกว่าอะไรก็เงียบตวาดก็เงียบ พอแต่งงานมีลูกคนเท่านั้นพอเราอ้าปาก
อ๋อ
ตาเขียวใส่เลย
อ่าเปลี่ยนแล้วคนเราแล้วเลย <laughs> แล้วแต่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 นะฮะ
ก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันไป
ครับครับ
นะตอนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วแกเนี่ย
อ่า ใช่ก็เป็นเหมือนเป็นผมผมว่าดีนะเป็นเพื่อนกันก็ยิ่งดี
อยู่ได้เป็นเพื่อน ก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันอืม
นะครับ อ้าวอันนี้ ก็เรียกว่าให้ดูมือที่แบบแฟนไม่หล่อนะฮะนะครับแล้วก็
อืม แฟนไม่หล่อแล้วก็ เราต้องเป็นเราต้องเป็นคนดูแลนะคะคนดูแลเรื่องการเงินดีไม่ดีอาจจะต้องเป็นผู้นำด้วย
ครับ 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 ครับ
นะคะ
เอาแล้วเพื่อเพื่อเรียกว่าไม่ให้เสียดุลนะฮะ
ค่ะอืม
ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะฮะอาจจะแหม แฟนผมมันยาวนะเส้นเส้นยาว
อืมอืมอืม อืมอืม
ได้อะไรนะคู่ครองจะหล่อหรือสวยนะฮะนะครับเราก็เลยให้ตัวอย่างมาชัดๆเลยนะฮะอีกแผ่นหนึ่งครับพี่พัชนี
อืมอืมอืม อืม ค่ะ
เอาเป็นคู่กันเลยนะฮะจะได้เปรียบเทียบนะครับ
ค่ะ อ่าโอเคอ่ามาดูมือนี้
เอา ดูกันนะครับ
นะคะ
โอ้ว่ายาวมันเป็นยังไง เส้นคู่ครอง
ได้แฟนหล่อมากเส้นคู่ครองยาว
อ่า
โอ้โหอย่างนี้นี่บุคลิก
ไหนครับนี่นะอ๋อนี่ฮะมันยาวจริง
เด็กบุคลิก แฟนเข้ามาด้วย หล่อ หล่อลากดินเลยอ่ะ
ๆอ๋อนี่นะฮะ
อ่ะเห็นไหมคมชัดแล้วยาว
อ๋อ อ๋อนี่ไง
ถ้า ถ้าคู่ครองเป็นผู้หญิงก็สวยบุคลิกเด่นมาก
อ๋อครับครับ
นะคะแล้วก็
อืม ครับ
มิหนำซ้ำไม่ได้มาเกาะเจ้าของฝ่ามือด้วย
อืม
เพราะอะไร
ครับ
นะคะไปทายดูได้เลย
อืม
นะเพราะเส้น เห็นไหมหมายเลขสอง
อ๋อหมายเลขสองตรงนี้เชียร์
เส้นนี้กับเส้นชีวิตคนละเส้นกัน
อ๋อไม่เกาะเราด้วย
ไม่เกาะ
มัน
อ่าไม่เกาะ
เรียกว่าคุณผู้หญิงดูเฮ้ยทั้งหล่อแล้วก็ไม่มาเกาะเรากิน
อ่าและมิหนำซ้ำยังไม่พอยังยังไม่พอ
ฮะ ฮะ
เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์อีกด้วย
อ่า
ได้คู่ดีด้วยเห็นไหม
อ๋อ
หนึ่งเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ในมือซ้าย
ครับ
ครอบครัวดี
อืม
สองบุคลิกแฟนดีและก็ช่วยทำมาหากิน
อืมอื
สาม
ม
เส้นจากอังคารต่ำพุ่งชนตลอดแต่ชนในแนวหงาย
ครับ
ชนในแนวเกิดวิกตอรี่โอ้โห มีแฟนเอามีเงินเท่าไหร่ให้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 
อืม อืม
ทำไมอาจารย์พัชนีไม่เจอบ้างนะ
เออต้องไปกรีดมือเลย <laughs> ยาว
<laughs>
สมมุติว่าเอาที่ต่างนะ
ถ้าอย่าว่าแต่กรีดเลยตัดมือก็ยอม
สมมุติว่า
<laughs> อ่า
มีเส้นที่มันยาวอย่างนี้นะเส้นคู่ครองยาวแบบนี้นะฮะ
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าเฮ้ย ไม่หล่อ
ไม่มี
มี
มีแต่มีแต่บอก ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบห้าแล้วลงพุง
เออ
ก็ลงพุงก็เรื่องของผู้ชายแล้ว
สมัยก่อนหล่อ
ไม่ลงพุงคนเนี่ยขณะนี้บุคลิกดีไหม
ถ้าเกิดว่าเส้นมันอย่างนี้นะ
อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่าเราควรจะทายนี่เราเราควรจะทายเป็นแบบว่าบุคลิกดีดีกว่านะจะได้
คุณเป็นคนโชคดี
เออได้แฟนบุคลิกดี
อ่าเราพี่ถ้าเจออย่างนี้นะ พี่ก็จะทักเป็นครั้งแรกเลยว่า
ครับ
คุณเป็นคนโชคดีคุณแต่งงานหรือยังคะอ๋อแต่งแล้ว
ครับ อ่า ครับ
คุณเป็นคนโชคดีทำบุญมาดี
ครับ อืม
คุณได้แฟนบุคลิกดีมาก
ครับ
แล้วคุณได้แฟนดีมาก
อืม
สุดยอด
อืมนะฮะ นะครับ
เขาก็โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ดีดีผมว่าหล่อหรือสวยนี่มันเป็นเรื่องเราอย่าไปการันตีเลยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นค่านิยม
อ่า ค่ะ
มันเป็นรสนิยมส่วนตัวนะฮะ
บุคลิกดี
นะฮะเอาอย่างนั้นแล้วกัน
ผู้ชายบางคนไม่หล่อ
ใช่ใช่ใช่
นะไม่ได้ถือว่าหล่อแต่บุคลิกดี
ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ
เยอะแยะไป ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะฮะอาจจะนั่งดูเป็นคู่ๆนะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่รู้ตีกันไปหรือยัง
อายุเจ็ดสิบก็จับมือขึ้นมาดูได้หนุ่มๆฉันหล่อนะ
ไม่รู้ตีกันเลยเถียงกันใหญ่ฉันหล่อนะฉันหล่อฉันสวยนะ มันอายุเจ็ดสิบไม่หล่อที่ไหนไม่เห็นจริงอะไรเงี้ยต้องย้อนบางทีต้องย้อนไปอดีตนะฮะ
ต้อง อืม
แล้วก็อย่างที่ว่านะฮะบางคนที่แบบเอ้ยอย่าอย่าทะเลาะกันนะฮะที่จริงมันมันมีอีกหลายแง่มุมหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเราแต่ละคนนี่นะฮะ
อืม
มันดีขึ้น ยังไงก็ มาปรึกษาพี่พัชนีได้นะฮะ
ค่ะอืมค่ะ
นะครับ เรียกว่าก็จะ ไม่ไม่ได้ตัดรอนเรื่องเกี่ยวกับคู่นะฮะ
ค่ะ
คุยกันได้คุยค่อยๆคุยกัน
ค่ะ
นะครับติดต่อได้ที่เบอร์อะไรฮะถ้าเกิดมาปรึกษา
ถ้าจะมาปรึกษาพี่นะคะนัดเวลาล่วงหน้า
ครับ ครับ ครับ
นะคะมาพบพี่ในวันพฤหัส
อืม
ศุกร์จันทร์
ครับ
นะคะพฤหัสศุกร์จันทร์
อืม
แต่ถ้าจะเรียน
อืม
ก็เดือนกันยายนวันที่หกกันยาวันอาทิตย์สมัครได้เลยค่ะยี่สิบห้าท่าน
ครับ
เท่านั้นเองนะคะ
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้านะคะ
ต้องรีบสมัครนะ
ค่ะก็รับแค่นี้เองวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ